สวัสดียามเช้าค่ะ ดูค่ะ ดูความน่ารักของสองพี่น้องนะคะ <laughs> อะไรหนู หนูแกล้งพี่งามเหรอลูก อ่ะจับตูดจับตูดจับตูดพี่งาม อ่ะขอขึ้นหน่อยพี่งามขอขึ้นหน่อย อ่า ดูดูดูความความซนของน้องนะคะ อือหือ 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 ดูอ่ะถู ถูค่ะ <laughs> พี่งามบอกหนูพี่จะนอน ดูค่ะ เออ เออ นั่งทับ นี่แน่ เป็นไงล่ะ นั่งทับเลย นี่แน่ นี่แน่ นั่งบนหัวเขาเลยเหรอ โอ้ เขาเป็นผู้ชายนะหญิง หนูเป็นผู้หญิง หนูจะไปนั่งทับหัวพี่อย่างนี้ไม่ได้ <laughs> เอาเหยียบ จะเหยียบงวงพี่งามแล้วดูนะคะอ่าอย่านะพี่งาม เฮ้ย เฮ้ย เหยียบนี่แน่ เหยียบงวงเลย พี่งามลุกแล้ว พี่งามลุกแล้ว อ่ะ พี่งามกอดน้อง น้องมานอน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 มา นอนกอดกันกอดกันหนาวหนาวอากาศเย็นเย็น เดี๋ยวพี่จะให้ความอบอุ่นน้องนะ นอนกับพี่ไหม นอนกับพี่ไหม นอนกับพี่ไหมวะเออ เฮ้ย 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 อ๋อ พี่บอกว่าให้นอนกับพี่ เฮ้ย เฮ้ย นอนกับพี่เลย เออ ไปแล้ว ลุกแล้ว มาแล้ว เออ โอ้ เออ เออ อ่ะ นั่น นี่พี่งามบรรยากาศแบบว่าเย็นสบายนะคะ วันนี้ บรรยากาศแบบว่าน่านอนนะคะ อากาศเย็นนิดๆนะ น่านอนอาบแดดบ้างเลยนะคะ พี่ก็พยายามที่จะชวนน้องนอนนะคะ นอนเล่นนอนเล่น เอ้ย เอออากูข้าว โอ้โอ้โอ้พี่งาม พี่งาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูนั่งไม่ได้ ติดตูดหนู ติดตูด อืม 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 ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ยตกมัน ตกมัน เอ้ย งอน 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 ดูพี่ พี่งามนอน โอ้โห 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 เฮ้ย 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 เออ ไปนอนทับเขาน่ะ ดูสิ เออ เฮ้ย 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 เอ้ย ดูนะ เอาตูดนั่งทับ ตูดนั่งทับ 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 นี่แน่ เบะเลย เต็มเต็มคาราเบล เต็มเต็มค่ะ โอ้ โอ้ มีการไถตูดด้วยนะ หนูจะไถตูดแบบนี้ไม่ได้ลูก อ้อ อ้อ โอ้ย อ้อ พี่งามบอกว่าเหม็นตูดเทโน เหม็นดากคนเทโน โอ้ย อ๋อ พี่งามบอกน้ำก็ไม่อาบอ่ะ เอ้ย เหม็นคนน่ะ อ่ะ เออ ปีน ปีน โชว์ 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 สวัสดีค่ะ อ๋อ ไอ้ยะ มี มีเก้าอี้แบบว่าราคาแพงด้วยนะคะทุกคน นี่แน่ เออ โอ้โห เอาพี่งามลุกแล้ว พี่งามลุกแล้ว อ๋อ อ่า ใส่หัวอีก ดูดูดู เอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบเอ้ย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  กอดพี่งาม หนูกอดพี่งาม เอ้ย เอ้ย ดึงงวง ดึงงวง นอน เออ เอ้ย เออ สายหัว สายหัว เออ เออ เอ้ย บรรยากาศแบบว่าเย็นสบายนะคะวันนี้ น่านอนมากเลยอ่ะ พี่งามก็พยายามชวนน้องนอนนะคะ นอนแต่เช้า นอนเช้าเช้ากันนะคะ เอ้ย กอดน้อง เอ้ย เอ้ย จับเวียง เออ เวียงเลย เวียงเลย นี่แน่ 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 เอาวิ่ง วิ่ง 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 พี่จะเอาน้องนอนได้ไหม คิดดู อ่ะ เอางอนแล้ว เอางอนแล้ว โอ้โห โอ้โห ขาหลัง ขาหลัง ระวังนะพี่งามนะ ระวังน้องขาหลังให้นะ ไอ้ เออ นี่แน่ เอ้ย ขาหลังด้วย เอาขาหลังใส่พี่งามด้วย อ่า อ่า พี่งามนอนลงแล้ว นอนลงแล้ว กอดน้องนอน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  โอ้โห งอนแล้วค่ะ โมโหแล้ว โมโหให้พี่แล้ว บอกว่าหนูไม่ง่วง หนูไม่ง่วง นี่ขาหลังเลย ขาหลังเลย นี่ไง นี่ไง บอกว่าไม่ง่วง ไม่ง่วง กวนหนูอยู่ได้ นี่แน่ นี่ เออ นั่งทับเลย นี่ นั่งทับเลย นั่งทับเลย เฮ้ เราคือผู้ชนะ <laughs> ผู้ชนะสิบทิศ โอ้ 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 นี่แน่ นี่แน่ ดูนะคะทุกคน อ๋อ เต็มคาราเบลเลยใช่ไหมงามตา สุดจัด ไปแล้วค่ะ พี่งามโยมน้องมากๆเลยนะ เป็นพี่ชายที่แบบว่า รักแล้วก็เอ็นดูน้องมากดูค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นการ เล่นของสองพี่น้องนะคะ ในแต่ละวันเนาะ <laughs> เขาพยายามดึงขาน้องเอ้ยไม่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  อยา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 บอกว่าไม่ง่วงนี่แน่หายใจออกปะล่ะหายใจออกปะล่ะอ้าวอ้าวอ้าวหายใจออกไหมอ้าวอ้าวอ้าวเหยียบจมูกไว้แล้วหายใจออกไหมเนี่ย ไอ้ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อนี่แน่ อย่านี่แน่ <laughs> พี่งามดักสื่อว่าแล้วเอานี่แน่ อย่านะอย่านะเอ้ยอย่าจับหนู นี่นี่แน่เตะเลยเตะงวงเลยเป็นไงล่ะเออเออ สุดยอดเลยนะคะนี่เขาเป็นเอ่อนักกีฬาทีมชาตินะคะ ดูหน้าก่อนเอาเรื่องนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่งามดึงแล้วเออเอ้ยอย่าดึงหนู เฮ้ยพี่งามลุกได้แล้วอย่านะอ้วนอ้วนอย่านะอ้วนเออเออเวียงแล้วเวียงอ๋อเวียงไปหาแม่แล้วอ๋อวิ่งเลยวิ่งอ้อมเลยอ่ะเออเออขู่พี่งามอีก ขู่พี่งามอีก เอ้ยเอ้ย นอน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 พี่งามดึงขาดึงขาเอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยอายอายอ่า นี่แน่นี่แน่ โอเคพอหอมปากหอมคอนะคะลูก เออขู่พี่งามอีก อย่าพี่งามอืม เดือจัดการ เออ ไปแล้วอ่ะ ก็เป็นการ อ่าโยกล้อกันของสองพี่น้องนะคะ นี่เขารักกันเลยเนาะรักกัน อ่าเอ็นดูกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้พี่งามแล้วก็น้องด้วยนะคะน้องงามตา อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าจ้า สวัสดีค่ะ จ้า